นั่นเองรอบหน้าดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะลูกเกดเมทินีกิ่งพยมค่ะ เกดมีข่าวดีมาบอกค่ะ Rose Gold Dealer Day นะคะ คุณจะมาเจอกับลูกเกดและทีมของมิวส์เดี๋ยวจะสอนให้ทุกคนมีบุคลิกที่ดีทำยังไงให้สง่าทำยังไงให้มีโชคทำยังไงให้มี mindset ที่ strong และรู้วิธีการถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ขายของเป็นไงล่ะ ปังไหมล่ะ เจอกันวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ห้ามพลาด